เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด และข้าราชการตลอดจนประชาชนชาวอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นแม่ทัพภาคที่สองกราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดป่านานาชาติอำเภอวารินชำราบ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดป่านานาชาติอำเภอวารินชำราบทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถซึ่งพุทธศาสนิกชนร่วมกันบริจาคเงินจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้พระสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมมีลักษณะศิลปะล้านช้างประดับตกแต่งลวดลายบางส่วนเป็นการรักษาเอกลักษณ์ที่เรียบง่ายของสายวัดป่าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กหนึ่งชั้นยกสูงเปิดโล่งไม่มีผนังและหน้าต่างเพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาติ การก่อสร้างใช้แรงงานของคนในท้องถิ่นและช่างฝีมือประดับลายจากจังหวัดราชบุรีมีพระครูอุบลภาวนาวิเทศเฮนนิ่งเกวลีเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติและนายมีชัยแต้สุจริยาศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควบคุมงานด้านศิลปกรรมอีสาน ภายในอุโบสถมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหินทรายรูปแบบศิลปะอินเดียสมัยคุปตะมีนามว่าพระพุทธสุเมธคุณซึ่งพระเทพวชิรญาณเลี่ยมทิตธรรมโมได้ถวายนามพระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพรหมวชิรญาณโรเบิร์ตสุเมโทอดีตเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติรูปแรก วัดป่านานาชาติเป็นวัดสาขาที่ สิบเก้า ของวัดหนองป่าพงซึ่งพระโพธิญาณเถรชาสุภัทโทอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงก่อตั้งขึ้นจัดตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติได้เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัยในรูปแบบภาษาอังกฤษ เพื่อให้เข้าใจพระธรรมวินัยจนสามารถออกบวชเป็นพระภิกษุและปฏิบัติตามข้อวัดสายวัดป่าเผยแผ่พระธรรมวินัยออกไปสู่ระดับสากลได้อย่างถูกต้อง โดยมีชาวต่างชาติจากประเทศต่างๆทั้งในทวีปยุโรปและเอเชียเดินทางมาศึกษาอบรมพระธรรมวินัยอบรมกรรมฐานฟังพระธรรมเทศนาและสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความเข้าใจอย่างละเอียดปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบสี่ รูปและมีพระสงฆ์ที่มาแลกเปลี่ยนการศึกษาพระธรรมวินัย ห้าสิบ รูป เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จิตอาสาพระราชทานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า